สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับอาจารย์ไก่
ครับสวัสดีครับ เนี่ยพาลูกน้อยมาอีกแล้วเนี่ยวันเนี้ย
วันนี้ก็ออกมา ริมทางอีกแล้ว <laughs> จอมยุทธริมทาง วันนี้มีไมค์มาด้วยนะครับติดไมค์ test ไมค์ test ไมค์กับใส่พะเนียด เอาเจ้าพานเพชรขึ้นแล้วแต่ไม่รู้ว่า จะมีตัวหรือเปล่านกวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมา ร่วมหรือเปล่า นกวันนี้ลมมันแรงมันเงียบๆยังไงไม่รู้ผม บิน ไม่เห็นมีนกบินมาเลย ก็ต้องรอครับ แล้วมีเครื่องเสียงข้างหลังเลย วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า ถ้าไม่มีนกเดี๋ยวจะย้ายครับ เดี๋ยวจะเที่ยงก่อน ออกมาสายครับวันนี้ อากาศหนาว นี่แหละครับ มีไม้แล้วก็ไม่ต้องติดกล้องแล้วเนาะ โอ้ย ลมแรงครับ โอเคครับย้าย ไม้ดีกว่าไม่มีนกมาร่วมเลย มาช้าผมก็ไม่รอหรอก เดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่า จะไปหา ที่มันมีนกเล่น นกดุๆเยอะๆไม่เข้าเข้าไม่เข้าช่างมันขอให้มีนกมาคูมาเรียก ยังจะดีกว่านกไม่มาร่วม แต่มองดูมันจะตีตะไลมาหรือเปล่าไม่รู้ มีนกอยู่นะ แต่ไม่เข้ามาร่วมกัน อีกฝากคลองหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวผมรอประมาณ ดูบุหรี่เสร็จม้วนหนึ่งผมก็ไปละ อาจจะย้ายไปที่อื่น โอเคครับ ระยะ50เมตรไมค์ตัวนี้รายการอยู่ครับ ที่เขารีวิวว่า20เมตร30เมตร นี่ผมนั่งนี่ประมาณ40เมตร50เมตรเลยนะ ถือว่าได้ครับ กับนก เอาใส่พะเนียดเนาะตัวเนี้ย ที่แรกใช้ไม่เป็นนะ ก็เข้าไปตั้งค่าโทรศัพท์โก้เดี๋ยวเข้าไปตั้งค่าอื่นๆตั้งค่าอื่นเข้าไปในนี่แหละการตั้งค่านี่แหละมันจะมีตั้งค่าอื่นๆแล้วมันเขียนว่า TOG เปิด TOG ทุกครั้ง ที่ถอด ตัวเชื่อมต่อ มันจะปิดอัตโนมัติถ้าเราเสียบไว้มันก็ไม่เป็นไร ตัวเชื่อมต่อไอ้ที่ใส่กับโทรศัพท์อะ แล้วก็ไปตั้งค่า เสียงอีกทีนึง ตรงสั่นและเสียงเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปมันจะ มีคำว่า บางเครื่องมันก็จะว่าตั้งค่าสูงสุดอะไรประมาณเนี้ยมันจะมีของผมตั้งค่ากับอุปกรณ์ ตั้งค่าอุปกรณ์ เปิดตั้งค่าอุปกรณ์ ใกล้ที่สุดหรือที่เชื่อมต่อจะเขียนว่าอย่างนี้แหละจำไม่ได้เนาะ ก็ลองซื้อมัน มาดู3 เดือนแล้วไม่ได้ใช้ตัวนี้ วันนี้ก็คงไม่ได้นกหรอก อันนี้เป็นไมค์คู่นะครับ เป็นที่ชาร์จในตัว แล้วมีอีกตัวหนึ่ง ที่ เอามายังไม่ได้ทดลองใช้แต่ว่าใช้ได้ที่แรกผมก็ซื้อตัวนี้มาคิดว่ามันเสีย ไปซื้อตัวนี้มาเมื่อคืนตัวหนึ่ง K9 ใช่ป่ะนี่แหละ K9 แต่ว่า K9 มันจะมีตัวเดียวใช่ป่ะอันนี้มันเป็นแบบ ไมค์คู่ ซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ก็เข้าไปดูใน YouTube ของเขาแหละก็เลยโอ้ เสียเงินฟรีเลยซื้อมาอะไรอัน อันละ200มาครับไปต่อนกกันแบตยังไม่หมด ถึงไม่ได้ นกก็วันนี้ก็ จะพันเพชรขันอยู่นะ มันขันอยู่ นกไปตอนนกมามันก็ไม่ขัน ตอนนกจะไปมันก็ขัน นกมัน ลมมันแรงเนาะบางทีก็ อ่ะครับไปดูนก บางทีมีนกเข้าหรือยังไง โอเคครับไปเก็บนกกัน ตรงนี้ มันจะไม่เข้าแล้วครับ บินออกไปแล้ว2ตัวมาตีกัน ก็น่าจะไปเก็บโอ้คันอะไรไม่รู้ต้นอันนี้มีต้นไม้เนี่ยน่าจะมีหนอนมีบุ้งมั้ง คัน ไปครับไปเก็บนกกัน ย้ายไปที่อื่นกัน ไปดูดิ อันนี้ก็เป็นนาเขา นาข้าวข้าวกำลังสุกเลยเนี่ย น่าจะมีนกห้าวนะ ความจริงแต่ไม่มี เจ้าพันเพชรก็ขันโยนแล้ว มันเคยโดนพะเนียดแล้วครับโดนพะเนียดจานไก่ไปตัวหนึ่งแล้วไอ้เจ้าเสียงใหญ่เมื่อกี้ ต่อนกครับ ไปเก็บ อันนี้ก็หมายหน้าต่อมากเลยครับแต่ว่า คงไม่ได้นกหรอก ดูท่าแล้วมันยากมากๆเลย มันเข้ามาแล้วมันหนีไปแล้ว ก็ไม่คงไม่นั่งเฝ้าทั้งวันแล้วเนาะ ถึงเวลามันลงกินแล้วหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าลมมันแรง มันไม่มีที่เหยียบหรือยังไง ใส่ไม่เป็นหรือเปล่า ลมแรง นกบินออกไปแล้วครับ คง ไม่กล้าเข้ามา ไม่มีที่เหยียบ ไปมาแล้วอู้นี่ เขาไฟ ใส่ปลายเกินไป น่าจะใส่คอนในข้างใน ถ้าใส่คอนในน่าจะโดน โอเคครับไปที่อื่น ถือว่ามาเทสไมค์ไกลนะครับเนี่ย จากรถไปหาไอ้ มาที่เนี่ยประมาณโอ้ย40-50 เมตร ขี้ก็เนาะ โอเคครับตอนนี้ก็จะเป็นข้อสุดท้ายนะครับแบตหมดแล้ว ยังไม่ได้แต้มเลยครับก็ถือว่าออกมา เทสไมโครโฟนนะครับไมค์ไร้สาย บ่าย 3 โมงแล้วบ่าย 4 โมงแล้วผมก็หาที่นี่ก่อนมากับอาจารย์ไก่เหมือนเดิม หาที่ ตั้งนกก่อน ขึ้นพะเนียด ตรงนี้ก็เป็นชายคลองในป่า โอเคครับเดี๋ยวจะขึ้นสายไฟเหมือนเดิม ต้นไม้ไม่เข้า เข็ดแล้วต้นไม้เอ็นยาก เดี๋ยวจะ ไปเลยไกล นกไปแล้ว หนังตับละ มันเรียบร้อยแล้ววะ ไปหาจันไก่แล้ว นกก็จะมาเอา สิทธิ์จันไก่แล้วครับ สองตัวครับ ตัวหนึ่งอยู่สายไฟชั้นบน ตัวหนึ่งอยู่เสาไฟ จะเข้าหรือเปล่าเนาะ จะเรียบร้อยอยู่แล้ว มาสองเลยเมื่อกี้ แล้วตัวหนึ่งบินเข้าหุ้มแล้วนะ มาแล้วเดี๋ยวเฝ้ากันแล้วนะ จ้องไปจ้องมาจะโดดไม่โดดอยู่นะ ถือว่ารถเยอะนะครับจะโดดหรือเปล่าไม่รู้ เจ้าพันเพชรก็ไม่เล่น จะได้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ไหนก็ ไอ้พันเพชรไม่เล่นอยู่ไหนก็ไปแล้ว เป็นยังไงไม่รู้ในพันเพชรเนี่ย จะมีช็อตเด็ดให้ท่านผู้ชมดูหรือเปล่าเนาะ แบตก็จะหมด นึกว่าจะเหยียบไม่เหยียบรถมาเยอะ มันไม่ดึงนก เรียบร้อย เก็บนกครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องขันก็หมานครับ ไปเก็บไปเก็บ ไม่เอาไว้นานครับอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วดิ เรียบร้อยนกหมาน นกหมาน <laughs> ไม่นานหรอกนกหมานอ่ะไม่ต้องขัน คูแล้ว ตาแดงๆ โอเคครับ ไปหาอาจารย์ไก่ไปดูตัวก่อน โอเคครับเก็บมาให้อาจารย์ไก่แล้ว อาจารย์ไก่
ปลดแล้วดิ
ปลด ก็ปลดล็อกพะเนียดแล้ว เมื่อกี้บริไทย
โอ้ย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 ขาหักอยู่ดอก
ให้ทานเพชรคูหน่อยดิ เป็นไงอาจารย์
สวยสวยตัวนี้สวยขาใหญ่ อ่ะพอแล้วเดี๋ยวจะหลบก่อน
ใส่ถุงมัน
โอ้ยข้าม
เต็มตูดโอ
เอาโอ้เค จับดีๆเดี๋ยวปึ๊ด
ปล่อยไปเลย นี่ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> นกหมัน มกเม็กมกเม็กคูดีได้ตัวเนี้ย มาถึงก็คูใหญ่เลยแต่มันเป็นคู
แป๊บเดียวแล้ววะตัว
4-5 นาที6 นาที
ตัวนี้ไปหรือเปล่าฮะ
ยังวอนอยู่
หาเรื่อง
ยังหาเรื่องอยู่ มันเห็นเพื่อนมาแล้ววันนั้นก็อยากโดนนะมั้ง ไอตัวที่ปล่อยไปกลับบ้านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไปปล่อยยี่แม่ทองอยู่นะ โอเคครับขึ้นอีกไม้นึงก่อนยังไม่ค่ำ เอา
ย้ายจากซีเมนต์จากไม้แล้วบ่ตัว
สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอตัวได้1 แต้มแล้วก็ได้คลิปได้อะไรให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็ให้อาจารย์ดูแล้วก็ ต้องขอตัวลาไปก่อน เนื่องจากแบตหมดครับ ไมโครโฟนนี่เปลืองแบตมากๆเลยนะแบต 100% ไม่ถึงครึ่งวันนะครับ ในสุดก็เอาจนได้เนาะบ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชม อาจารย์ไก่บ๊ายบายหน่อยดิ
ครับครับบ๊ายบายครับ
<laughs>
กระสวยบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยจ้า
กระสวยบ๊ายบายก่อน
อู้เด็กดื้อ
ของแท้
บายครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
เครื่องเพชรยังไงบ่ตุย
เปลืองมากๆเลย วันนี้มีไมโครโฟนด้วยมีกล้องส่องทางไกลด้วย
ปกติบ่เปลืองบ่ตุยบ่
ไม่เปลืองไม่เปลือง